สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุนะครับ ก็ ส่งมาเป็น ไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่งมาวันที่หนึ่งนะวันนี้วันที่สามตุลานะ ก็ส่งมาจากสุพรรณบุรีนะครับ นี่ เปิดพร้อมกันนะครับ ก็จะมีพัสดุส่งมาก็เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างจะ พอสมควรเหมือนกัน ใครมีพระอยากปล่อยนะ ส่งรูปมาดูได้นะ ก็ยินดีรับเช่านะครับ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ยินดีรับเช่านะครับนะครับ ก็ส่งมาดูก่อนนะ คุยราคากันนะครับ ก็ยังคงสโลแกนเดิมนะ ไม่ได้ซื้อดีที่สุดนะครับ แต่ซื้อราคาที่ ยุติธรรมและ เรียกว่าไงดี เป็นจริงนะครับ ราคาเป็นจริงที่สุดนะครับ อันนี้จะมีเหรียญพ่อแม่นะ วัดหลวงพ่อยิดนะครับ สามเหรียญนะครับ ทองแดงหนึ่งเหรียญ อันนี้ไม่ค่อยสวย มีสนิมนะครับ นี่ นี่ราคาหายไปเยอะนะครับ สวยๆจะขายได้พันนะ แต่ว่าสภาพนี้จะได้แค่ห้าหกร้อยนะ นี่กระไหลทองนะครับ นะครับ ปีสองห้าสามสี่ นะครับ ก็มีทั้งหมดสามเหรียญนะ สามเหรียญนี้ก็ได้พันกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีนี่ปล้องอ้อยนะครับ หลวงปู่เพิ่มนะครับ ไม่ดี ไม่ ไม่แพงนะรุ่นนี้ ก็ รับเช่าอยู่ประมาณพันนิดๆ ก็อยู่ประมาณพัน รับประมาณพันนะ ปล่อยก็พัน พันนิดๆนะครับ พันสองพันสามนะครับ ก็อยู่ประมาณนั้น อันนี้จะมีอาจจะได้ดีหน่อยคือบล็อกนิยมนะ ก็คือ สองขีดนะครับ เนี่ย ใต้หนึ่งสองมีขีดนะครับ แบบนี้ ก็ผิว ผิวเดิมๆดีนะครับ แบบนี้ ส่วนถ้าบล็อกธรรมดาไม่สวยก็หลักร้อยนะครับ สวยๆก็พันกว่าบาทนะครับ พันกว่าบาท พันห้า ประมาณเนี้ย ไม่ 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 ไม่ต่างนี้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นพระย่อยๆนะ ก็ใครมีก็ยินดีรับเช่านะ จะย่อยจะหลักนะครับ ยินดีรับเช่าหมด ขอให้ส่งรูปมาดูคร่าวๆก่อนนะ นะครับ นะครับ ใครหรือว่าใครมีจะให้ไปดูที่บ้านก็ได้นะครับ นะครับ ถ่ายรวมๆมาดูนะครับ ประเมินคร่าวๆนะ จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ